เจ้าหญิงเองนั้นเริ่มประสบปัญหาจากภาวะซึมเศร้าหลังคลอดตั้งแต่ช่วงที่คลอดเจ้าชายวิลเลียมฮะส่งผลให้มีภาวะที่เครียดอยู่เรื่อยๆแล้วก็เริ่มมีอาการป่วยจากโรคบูลิเมียฮะที่จะมีอาการอาเจียนหลังรับประทานอาหารประกอบกับอายุที่ห่างจากเจ้าฟ้าชายชาลส์ถึงสิบสามปี แล้วก็ความดื้อที่ไม่ค่อยยอมฟังพระสวามีเท่าไหร่ ก็ทำให้เจ้าชายและก็เจ้าหญิงแห่งเวลส์นั้นค่อยๆห่างเหินกันครับ แถมยังมีข่าวลือเรื่องชู้สาวออกมาอีกด้วยครับว่าเจ้าฟ้าชายชาลส์เริ่มมีการกลับไปติดต่อกับแฟนเก่าอย่างคามิล่าพาร์เคอร์โบลส์แล้วก็ไม่ใช่แค่ฝั่งเจ้าชายนะครับทางฝั่งของเจ้าหญิงเองก็มีข่าวลือว่ามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับทางเจมส์ฮิววิตซึ่งเป็นอดีตครูสอนขี่ม้าของพระองค์ฮะถึงขั้นที่เขาลือกันเลยครับว่าเจ้าชายแฮร์รี่โอรสคนที่สองของเจ้าหญิงไดอาน่า คือลูกที่เกิดกับอดีตครูสอนขี่ม้าคนนี้ครับ แต่แน่นอนทั้งตัวฮิววิตและบุคคลที่ใกล้ชิดไดอาน่าก็ออกมาปฏิเสธข่าวลือนี้อยู่บ่อยครั้งครับและก็มีหลักฐานสำคัญที่เชื่อได้ว่าเจ้าหญิงนั้นได้คลอดเจ้าชายแฮร์รี่ก่อนหน้าที่จะทรงมีความสัมพันธ์กับฮิววิตถึงสองปีฮะ แต่สุดท้ายครับเรื่องแฟนเก่าของเจ้าชายอย่างคามิล่าพาร์เกอร์โบนั้นก็กลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมาครับตัวเจ้าชายครับได้มีการกลับไปสานสัมพันธ์กับคนรักเก่าของพระองค์จริงฮะหลังจากที่อภิเษกสมรสได้สี่ปี และนี่เองครับจึงกลายเป็นรอยร้าวครั้งใหญ่ของความสัมพันธ์ของทั้งคู่ครับและตอนนี้เองครับเจ้าหญิงมีทั้งโรคประจำตัวมีทั้งความกดดันหลายๆอย่างจากราชสำนักแล้วก็ยังมามีปัญหามือที่สามอีกฮะ ท่าทีที่ห่างเหินเย็นชาแล้วก็ความระทมทุกข์ของเจ้าชายและเจ้าหญิงก็ยิ่งกลายเป็นประเด็นที่สื่อมวลชนนั้นนำมาตีแผ่เสนอข่าวมากขึ้นฮะในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ได้มีหนังสือชื่อว่า Diana Her True Story นะครับหรือว่าชีวิตจริงของ Diana ซึ่งเขียนโดยคุณแอนดรูว์มอร์ตันฮะซึ่งให้ข้อมูล gossip หลายๆเรื่องมีทั้งเรื่องราวที่เจ้าหญิงนั้นได้คบหากับเจมส์ฮิววิตครูสอนขี่ม้าจริงๆรวมถึงเหตุการณ์ที่เจ้าหญิงไดอาน่านั้นได้เผชิญหน้ากับคามิล่าพาร์เกอร์โบลส์ชู้รักของพระสวามีในงานเลี้ยงวันเกิดของน้องสาวของคามิล่าเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ครับ ซึ่งทำให้ไดอาน่านั้นไม่มีความสุขในชีวิตคู่เป็นอย่างมากครับ มีการเปิดเผยว่าเจ้าหญิงถึงขั้นพยายามที่จะปลิดชีพพระองค์เองมาแล้วหลายครั้งซึ่งในช่วงเวลาใกล้เคียงกันก็ยังได้มีคลิปเสียงครับบันทึกการสนทนากับบุคคลที่สามทั้งเจ้าฟ้าชายชาลส์และเจ้าหญิงไดอาน่าหลุดออกมาเผยแพร่ตามสื่อฮะ ซึ่งก็เหมือนเป็นการยืนยันชีวิตที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานใจนะครับในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยิ่งขึ้นไปอีก